โดนครับ กับนี่นะฮะ เหยื่อยางของแท้ อืมลม มาบส่งเลย ส่ง วัดวัดอยู่ไหมอยู่อยู่สิอยู่สิ ตัวไซส์ไล่ๆเลี่ยกันเลยนะทุกคน ส่วนตัวนี้ก็โดนนี่นะฮะ เจอรี่ เจ อาร์ สีเขียวนะฮะเขียวในอุปกรณ์นะก็เป็นคันบิวนะ โอ้โห action คันนี่ ดีกว่าเดิมเยอะนะดีกว่า ดีกว่าแต่ก่อนนะทุกคน อือหือ อือ อือหือขาด สายขาด นี่ไงส่งแถมให้นิดนึง แถมอีกนิดนึงนะวัดนิ่มๆอื้อหือไซโล ซ้ำย้ำ โอ้อันนี้ปลาไดเอทนี่ว่ะ ดูดเลยอยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ไหม ยังอยู่โอ้โห หรือเปล่า โอ้เบา นั่นไงเอาเลยเป็นไงล่ะ อยู่ไหม อยู่ย้อนเหรอย้อนเหรอ <sighs> มาเอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ก็ นานมากแล้วนะฮะที่ไม่ได้ตื่นแต่เช้านะทุกคน วันนี้นะฮะถือโอกาสนะฮะ มาหมายลอกใหม่นะฮะ เป็นคลอง ลอกใหม่นะทุกคนเป็นคลองเล็กๆเหมือนคลองสวนนะ หลังจาก <laughs> ในช่วงก่อนหน้านี้นะฮะ สามสี่ วันที่ผ่านมานะฮะ ก็ได้มีนักตกปลามากมายนะฮะ เข้ามาลุมสกรรมกันที่หมายนี้นะทุกคน วันนี้ผมก็เพิ่งจะได้มามีส่วนร่วมกับเขานะทุกคนเป็นคนสุดท้ายนะไม่รู้ว่าปลาจะเคี่ยวไปหรือยังนะทุกคน มา อย่างน้อยมันก็ต้องลองดูสักตั้งนะทุกคน ไปวันนี้ก็ถือโอกาสนะมาก่อนเพื่อนเลยนะมาแต่เช้าตู่เลย ไปเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่านะฮะส่วนเซตอุปกรณ์ในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็น คันที่ผมบิ้วเองนะทุกคน เปลี่ยนด้ามใหม่ทำ ท้ายใหม่ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนไกด์ใหม่ด้วยนะ เป็นไกด์ฟูจิของ คุณหญิงนะฮะ ที่เอามาจากคันคุณหญิงนะเพราะว่าคันคุณหญิงผมหักนะทุกคน ก็ได้ทำการ ทำด้ามใหม่แล้วก็เปลี่ยนไกด์นะฮะ จดปลายเลยบอกเลยว่าไกด์โคตรเล็กแล้วคันกลายเป็นคันเบาไปเลยนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันส่วนเหยื่อที่ผมจะใช้ในวันนี้นะฮะก็คือ นี่นะฮะ กบยางของแท้นะ ของแจ็คแบ็คโฮ ไปไปไปเดี๋ยวมาดูกันนะฮะหมายนี้โคตรสวยเลยผมขอเริ่มจากหมายนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน ไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ let's go มาเดี๋ยวเอาคันใหม่มา test กันสักหน่อยนะฮะ หลังจากเมื่อวานก็ลองไปสำรวจหมายดูก็ไม่ค่อย work เมื่อเท่าไหร่นะเมื่อวาน ไม่ work อย่างแรงเลยแดดแรงแล้วลมก็แรงด้วย วันนี้ก็เลยจะมาเอาใหม่นะฮะตื่นมาแต่เช้าเลย ด้วยนี่ฮะกบยางฟันเหลือง กับ ชุดบิวเอง มีตาด้วยนะฮะสองตา คันไหนมีตาคันนั้นหมานเดี๋ยวเราดูกันจะหมานหรือเปล่า มาเราจะลุยกันตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้นเลยนะฮะ ลองโซโล่กันดูก่อนเลย หมายนี้ก็บอกเลยก่อนบอกก่อนเลยนะฮะว่า โดนยำไปประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะฮะบอกเลย ปลาถ้าจะเคี่ยวก็ไม่แปลกนะทุกคน แล้วแต่ละคนที่มา ตกเนี่ยบอกเลยนะมือฉกาจทั้งนั้น ผมเองก็มาเป็นคนสุดท้ายเลย ไม่รู้ว่าจะโดนกับเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะทุกคน โอ้โห โดนครับโดนเลยโดนเลยโอ้โห โดนเลย โอ้ ไอ้ชา เฮ้ยขึ้นมาแล้วตัวแรก โอ้โห เฮ้ย รอดแล้ววันนี้ มาครับทุกคนเฮ้ยปลดล็อกแล้วเช้านี้ กับนี่นะฮะ เหยื่อยางของแท้ จากพี่แจ็คแบ็คโฮนะ กับปลาช่อน กับปลาช่อนไซส์สวยๆเลย ไซส์ประมาณสี่ขีดนะทุกคน อ่า yes เช้านี้ก็ถือว่าปลดล็อกสำเร็จนะฮะ อู้หู ปลาช่อนไซส์นี้บอกเลยว่าเล่นมัน ถ้าเจอไซส์นี้ทั้งวันบอกเลยว่าฟินนะฮะ yes เก็บปลา
แก้วครับมีพนักงานเก็บปลาด้วยครับวันนี้แก้ว บักเอฟบักเอฟอุ้ยตัวเยี่ยมแม่มันกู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 
เสียดายอย่างเดียวนะวันนี้ กล่องเบ็ดก็ลืมเอามา กล่องกบยางก็ลืมเอามานะฮะ คงต้องใช้เหยื่อในซองที่พกติดกระเป๋ามาแค่นั้นนะฮะ อย่างน้อยก็มีตัวเบ็ดแถมมาอยู่ มามาแล้วมาแล้ว โอ้โหติดกิ่งไม้ก่อน หายไปเลย โอ้โหอุตส่าห์ตามออกมา ไม่ไม่ไม่ ลองย้ำดูเลย ผมก็ตีไม่เข้าจุดมันก็ไม่ตามออกมานะทุกคน อือหือกัดซะด้วย กัดยังโหด อืมลม มาบส่งเลย ส่ง วัดวัดอยู่ไหมอยู่อยู่สิอยู่สิ จะรอดเหรอ ส่งขนาดนี้ฮะ ไม่น่ารอด อย่าหลุดอย่าหลุด ไอ้ชะ โอ้ โหปลาช่อนมันจะไซส์สวยๆเลยนะทุกคน มาปลาช่อนตัวที่สองของเรานะวันนี้ ตัวไซส์ไล่ๆเลี่ยกันเลยนะทุกคน ส่วนตัวนี้ก็โดนนี่นะฮะ เจอรี่ เจ อาร์ สีเขียวนะฮะเสียวทุกหมาย ปลาช่อนก็ไซส์แบบไซส์แบบกลางๆนะทุกคนไซส์ประมาณ สี่ห้า ขีด ตัวนี้ก็ประมาณสี่ขีดนิดๆนะฮะตัวไม่ค่อยใหญ่มากแต่ก็ อย่างที่บอกไปนะถ้าโดนไซส์นี้ทั้งวันบอกเลยว่าฟินแน่นอน โอเคครับขออนุญาตปลดปลาสักครู่นะฮะ แล้วอุปกรณ์นะก็เป็นคันบิวนะ โอ้โห action คันนี่ ดีกว่าเดิมเยอะนะฮะดีกว่า ดีกว่าแต่ก่อนนะทุกคน แต่ก่อนมันเป็นคันที่ไกด์แบบโคตรใหญ่เลยนะ ผมเปลี่ยนมาใช้ไกด์ของคุณหญิงนะทุกคน เล็กนิดเดียวนะโคตรเล็กเลย นี่นะฮะ ไกด์บอกว่าเล็กมาก คันแล้วคันเบาขึ้นไปตั้งหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไปเดี๋ยวลองเก็บปลากันก่อน
นะไปถือไปซอย โอ้เบาวัง
<laughs> นะเดี๋ยวเราต้องสลับทางเกี่ยวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้วัดป่านะปากมันเวอะไปนิดนึง สับมาเกี่ยวแบบหงายท้องบ้าง
พี่มาใส่มัน
นี่แหละ ใหม่สวยวะ ป่องเล็กๆอย่างนี้นะฮะ
คิดไม่อยู่
เจ็ดโมงกว่าแล้ว เพราะว่าปลายังไงปลามันก็เริ่มเคี่ยวแล้วนะทุกคน เพราะว่าหมายนี้ก็ลอกมาหลายวันแล้ว นักตกปลามากมายก็ถาโถมกันเข้ามาที่หมายนี้นะ อื้อหือ อื้อ อื้อหือขาด สายขาด ขาดตรงไหนวะ สายขาดซะด้วย ขาดยาวซะด้วย โอ้โห สายขาดครับทุกคน โอ้อะไรวะ แดดเริ่มร้อนฮะปลาเริ่มเงียบ เลาะริมดูบ้าง โอ้โหกัดโคตรเดือด นี่นี่อีกตัวนึงโอ้โห สองตัวเลยนะ เอาตัวนู้นก่อน เอาหายว่ะ ตัวตัวนี้ก็แล้วกัน เอาไปเลย ไม่โดนโอ้โหตัวใหญ่ซะด้วย ตัวนี้ใหญ่ซะด้วย กันไงไม่โดนวะ โอ้ยตัวเบลอเลย นี่ไงส่งแถมให้นิดนึง แถมอีกนิดนึงนะวัดนิ่มๆใส่โล ซ้ำย้ำย้ำ ย้ำ เดินเข้าไป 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 อยู่ไหม อยู่ โอ้โหพัน พัน เอ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย เฮ้ย โอ้อันนี้ปลาไดเอทนี่ว่ะ ฮ่า โดนจนได้นะฮะ โอ้ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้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  ได้เพิ่มอีกตัวพันอีกแล้ว ตอนนี้เราก็โดนมาอีกหนึ่งแต้มนะฮะตัวนี้ไซส์สวยเลย บอกเลยนะตัวนี้ ซัดก้านคอ เจ อาร์ นะฮะเข้าเต็มปากเลย ก้านคอบินไปละ ตัวนี้ก็ ยังไม่อ้วนนะตัวนี้เขาเรียกว่าปลาไดเอทกันแล้วกัน มันยังไม่ผอมมากนะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับอ้วน ใสสวยนะโอ้โหถ้าตัวนี้สมบูรณ์สมบูรณ์นิดหนึ่งนี่น่าจะมีโลนะทุกคน ยาวมากนะฮะดู เลยศอกนะฮะ โอ้โหใสสวย ไปตัวนี้ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะฮะ yes ไปทุกคนเรามาลุยกันต่อนะฮะคลองก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะ โหจะลุยด้วยก้านคอ เจ อาร์ เหมือนเดิมนะทุกคน บอกเลย ดูจาก action แล้วเหยื่อตัวนี้เหมาะกับหมายนี้มากเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวมาลุยกันต่อ จะโดนอีกหรือเปล่านะ แดดเริ่มร้อนแล้วด้วยนะ ถ้าแดดร้อนกว่านี้แล้วปลาเริ่มเงียบก็ ต้อง ขยับสับแผนนิดนึงนะฮะ มาใช้เป็นเหยื่อใต้น้ำ มาจัดไป หมดไปเลยไกลๆ ตามแรงลมนะฮะ ดูดเลย อยู่ไหม อยู่ อยู่ ดูดเลย อยู่ไหม อยู่ อยู่ อยู่ไหม ยังอยู่ โอ้โห ไอ้เชี่ย โอ้สนใจสวย นึกว่าไม่อยู่นะ วัดปิวมาเลย โดนปลาช่อนไซส์ป๊อกๆมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้เราจะปล่อยนะทุกคน เล็กไป เออเออเออออกมากัดแบบ ยุบยุบเลยนะฮะ โอเค โดนก้านคอไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ ติดยังไงวะเนี่ย ชึบ ขอบคุณมากที่มา ไป เสร็จก้านคอ เจ อาร์ ไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ สีเขียว ยังอยู่ไหม เงียบเลย รู้สึกว่าปลาจะแหยง action กบยางมากเลยนะ เปลี่ยนก็ได้ แค่นี้เอง เดี๋ยวไม่ใช้เป็น Cherry เจ อาร์ Black Color นะ สีดำ ดูซิจะ work หรือเปล่า โอ้เบา นั่นไง เอาเลย เป็นไงล่ะ อยู่ไหม อยู่ ย้อนเหรอ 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 อยู่ไหม อ้าว แม่งไม่หลุดด้วย โอ้โห ไอ้ป๊อกตัวนี้นี่เอง วิ่งย้อนมาเลยนะฮะ มา อย่างน้อยก็โดนแล้วนะ ตัวหนึ่ง ไอ้ป๊อกไซส์ปลาเกลือ โอ้ย เบ็ดที่มือเลย ต้องระวังนะฮะในการจับปลานะ เดี๋ยวขอปลดสักครู่ก่อน โอเค ไซส์ป๊อกมาก เดี๋ยวเราปล่อยกันดีกว่านะตัวนี้ ขอบคุณมากที่มา ไป โอเค โอเค วันนี้ก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นใจเหลือเกิน ไม่ได้ตกปลา กัดดีๆอย่างนี้มานานๆนะฮะ สำหรับหมายนี้ก็เป็นวัน วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ที่ ลอกเสร็จนะทุกคน ตั้งแต่ลอกวันแรกก็มีคนมาเปิดประเดิมก่อนเลยนะ ผมก็เห็นอยู่แต่ผมไม่ได้เข้ามาตกนะฮะ น่าเสียดายมากที่เรามาช้าไปใหม่เนี่ย ไม่งั้นละถ้าเป็นช่วงแรกๆผมคิดว่าน้ำน่าจะเดือดเลยแหละ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะ จริงๆหมายนี้ถ้าจะมาตกตอนเย็นอีกก็ได้นะทุกคนน่าจะ work เลยแหละ แต่ผมว่าจะไปหา ครอกชะโดข้างทางดูสักหน่อย สำหรับหมายนี้แค่ช่วงเช้านี้ก็ค่อนข้างพอใจละ โคตรเหนื่อยนะทุกคน บอกเลย ไม่ไหวแล้ว ช่วงบ่ายนี้ลมโคตรแรงเลยนะ ปลาชะโดก็ไม่มีอาการท่าทีว่าจะ กัดเหยื่อเลยนะ เงียบกริบทุกที่เลยนะฮะผมไปมาก็ ห้าหกหมายละบอกเลยว่าเงียบเลยนะฮะ ขี่รถจนท้อ เหนื่อยมากนะวันนี้ สงสัยคงไม่พ้น ปลาช่อน บ่อไอ้บ่อ สงสัยคงไม่พ้นปลาช่อนหมายเดิมนะฮะแต่วันนี้คงต้องพอแค่นี้แหละ วันนี้ก็ถือว่า ผลประกอบการใช้ได้นะฮะห้าหกเจ็ดตัวประมาณนี้นะฮะ ก็มีหลุดมีขาดด้วย ถือว่าโอเคนะวันนี้สำหรับปลาช่อนนะ ปลาชะโดก็คงต้องฝากไว้ก่อน บอกเลยปลาชะโดช่วงนี้ยากนะแล้วคลอง ส่วนใหญ่คลองพวกเนี้ย ปกติน้ำไม่น่าแห้งนะแต่วันนี้น้ำโคตรแห้งเลยนะมีการปล่อยน้ำออก ลงคลองหลอดนะทุกคน ปล่อยปล่อยไปตามคลองเล็กๆย่อยๆนะ น้ำในคลองก็เลยลดนะทุกคน ก็น่าเสียดายอยู่ที่วันนี้ ภารกิจในการตามล่าปลาชะโดของเราไม่ประสบผลสำเร็จนะฮะแต่อย่างน้อยปลาช่อนเราก็น่าพึงพอใจมากๆนะฮะในช่วงเช้า ยังไงคลิปนี้คงต้องฝากไว้แค่นี้นะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะฮะแล้วคลิปหน้านะผมจะไปหมายไหนและไปตะลุย ปลาอะไรต่อเดี๋ยวค่อยรอติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม